ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกะโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณะสุขขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ สาธุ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  สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับครูบาอาจารย์นะครับ ตอนนี้ เกือบเที่ยงคืนแล้วครับผมของวันที่7นะครับสิงหาคม นะครับวันนี้เป็นวันละพีนะครับเป็นวันแห่งพระบิดาของกฎหมายไทยนะครับผม นะครับวันนี้นะครับแอดมินนะครับ ว่างเว้นจากการทำงานแล้วก็เลย นั่งดู คลิปของเพื่อนๆนะครับของครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับดูเพลินๆเพลินๆแล้วก็เลยเอ๊ะเรานั่งทำคลิปของเราต่อดีกว่านะครับ เมื่อย้อนกลับไปคลิป2คลิปที่ผ่านมานะครับ แอดมินนะครับช่องพระสมเด็จวัดระฆังกุวัดกัลยาณมิตรเนี่ยนะครับ ได้นำพระสมเด็จกุวัดกัลยาณมิตรซึ่งเป็นพิมพ์ ฐานคู่ นะครับฐานคู่มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม2องค์นั้นนะครับว่าสวยว่า มีความเก่านะครับ มีความเก่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย วันนี้แอดมินยินดีนำเสนอนะครับ ผม ขออนุญาต คุยเลยนะครับคุยได้เลยครับว่า พระสมเด็จนะครับ วัดระฆังกุวัดกัลยาณมิตรนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์ฐานคู่องค์นี้สวยสุด สวยสุดยอด ในประเทศไทยแล้วครับ สวยสุดยอดแล้วนะครับทั้งเนื้อหามวลสารพิมพ์พระคมชัดนะครับ สวยงามสวยงามมากเลยครับสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆได้ดูแล้วก็ได้ชมนะครับเป็นบุญตาไปด้วยกันกับผมนะครับ พระ สมเด็จพิมพ์ฐานคู่เอ๊ะดูฐานคู่ดูยังไง นะครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆมองตรงนี้ครับ ตรงเส้นบนนะครับตรงนี้ เขาเรียกว่า เป็น พระบาทนะครับ เป็นพระบาท ส่วนเส้นที่1เส้นที่2นะครับตรงนี้ผมแอดมินเรียกว่าเส้นหนึ่งเหมือนกันนะครับเส้นที่2และเส้นที่3เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกฐานบัว ฐานบัวเพราะว่ามีลักษณะเป็นคู่ถูกไหมครับ แต่นะครับ ฐานแข้งสิงห์ นะครับก็คือเส้นที่4และเส้นที่5อันนี้ก็เป็นคู่มันเห็นไหมครับ เป็นคู่กัน ส่วนฐานหมอนฐานสุดท้ายนั้นน่ะมีลักษณะเป็นฐานเดียวครับแต่มีลักษณะเป็นร่องรางน้ำฐานคู่ก็จึงดูจากนี่ครับคู่ที่1ก็คือคู่บน นะครับและคู่ที่2ก็คือคู่ล่างเห็นไหมครับคู่ตรงกลางนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนสวยงามโอ้ยนะครับนี่ครับ พระสมเด็จนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับ องค์พระนะครับใบพระพักเลยนะครับมีลักษณะเป็น ลักษณะคล้ายๆหัวไม้ขีด ก็คือกลมเล็กนะครับกลมเล็กลีนะครับแล้วก็มีพระเกศเนี่ยยาวไปชนซุ้มพระเกศเป็นทรงกลวยยาวชนซุ้มนะครับ แล้วมีพระกันนะครับพระกันยาวสองข้างครับจรดบ่าเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ข้างนี้หนึ่งข้างข้างนี้หนึ่งข้างเห็นไหมครับมีพระกันนะครับยาวจรดบ่า แล้วก็ลักษณะวงแขนนะครับเป็นรูปคล้ายๆกับผลแอปเปิลหรือผลส้ม นะครับมีลักษณะบางนะครับ บางนะครับแต่ว่ามีลักษณะ ล่องลึกคมชัด อกนะครับมีลักษณะท่านเพื่อนเห็นจะเห็นเป็นสองเส้น นะครับเป็นสองเส้นนะครับเขาเรียกอกล่องนะครับอกล่อง หูยานนะครับ อกล่องหูยานฐานคู่ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ อกหูยานอกล่องหูยานฐานแซม นะครับองค์นี้อกล่องหูยานฐานคู่ เพื่อนๆครับ ดูครับ ลักษณะมีการทาลักนะครับมีการทาหรือชุบนะครับ ชุบลัก พระสมเด็จวัดระฆังนะครับกุวัดกัลยาเนี่ยแอดมินสันนิษฐานว่าได้สร้างก่อนนะครับ สร้างก่อน ท่านสมเด็จ พุทธจารย์โตเนี่ยจะรับเป็นจะรับตำแหน่ง สมเด็จนะครับก็คือ ในปีพ.ศ. 2404เนี่ยนะครับ เจ้าพญานิกรบดินทร์นะครับหรือเจ้าสัวโตนะครับผู้สร้างวัดกัลยาณมิตรเนี่ยนะครับได้นำแผ่นทองคำเปลวนะครับจำนวน 84,000 แผ่นเนี่ยนะครับมาให้สมเด็จพระจันทร์โตท่านปิดพระนะครับ เพราะว่าท่านคุยนะครับกันว่า จะนำพระชุด ชุดที่แปะทองเนี่ยนะครับนำขึ้นถวายนะครับ สมเด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับ แต่ในบันทึกนะครับของพระธรรมถาวรนะครับ เจ้าวาดวัดระฆัง คนหลังมานะครับ ท่านบอกว่าท่านจำไม่ได้นะครับว่า ได้มอบให้ไปหรือเปล่า <coughs> ได้ถวายให้หรือเปล่านะครับแต่นะครับพระที่แปะปิดทองเนี่ยนะครับ ก็ได้ไปถูกบรรจุกุไว้สองกรุนั่นคือกรุที่หนึ่งคือกรุวัดกลางคลองข่อยกรุที่สองก็คือกรุวัดกัลยา นะครับพระวัดกัลยาเนี่ย ลักษณะก็คือ ผมดูแล้ว ไม่มีน้ำมันตังอิ๋วเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ มีอะไรครับ มีน้ำอ้อยเคี่ยวเข้ามาแทนครับเพื่อนๆครับ น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับที่พระธรรมถาวรท่านบอกว่า สมเด็จพระจันโตเนี่ยท่านมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องพิมพ์พระเรื่องมวลสารเรื่องน้ำประสานนะครับ ทำอย่างไรถึงจะให้องค์พระเนี่ยนะครับประสานกันเป็นดิบดีไม่แตกไม่หักไม่ร่อนแล้วถูกบรรจุอยู่ ในกุได้นานนะครับ ตอนนั้นนะท่านใช้ น้ำผึ้งใช้น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ แล้วก็ มาทดลองทำ องค์พระขึ้นมานะครับ ดูด้านหลังครับด้านหลังขององค์พระองค์นี้จะมีลักษณะก็คือลายผ้านะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะเป็นเส้น ลายผ้าเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นพระ เนื้อชินสมัยอยุธยาเห็นไหมครับจะมีลายผ้าเห็นไหมครับลายผ้าที่อยู่ด้านหลัง ผมสันนิษฐานว่าลายผ้านั้นเป็นลายผ้าจีวรนะครับ จีวรจะเป็นจีวรของสมเด็จหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ทำให้ดูแล้วมีความเข้มขลังนะครับมากมายนะครับ ดูพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่องค์นี้ครับสวยสุดยอดเลยครับ สวยสุดยอดจริงๆเลยครับ ภูมิใจมากครับแอดมินภูมิใจมากได้พระสมเด็จนะครับองค์นี้มานะครับองค์นี้มา ดูครับดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ จะมีลักษณะก็คือมีน้ำอ้อยเคี่ยวเห็นไหมครับ น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเป็นตัวรักษาพระแต่เราเป็นตัวทำให้พระนั้นนะได้ติดกันนะครับเป็นเนี่ยนะจะมีลักษณะคือพระมีอีกองค์หนึ่งติดอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูครับ งดงามจริงๆเลยนะครับงดงามจริงๆเลย ดูเพื่อนๆดูนะครับผมตะแคงให้ดูเห็นไหมครับ ฐานคู่นะครับตรงนี้ฐานนี้ เป็นพระบาทนะครับแต่ฐานคู่อยู่นี่ครับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองนะครับส่วนอันที่สามนั้นนะ มีลักษณะเป็นร่องรางน้ำยาวๆนะครับ นี่ครับมีลักษณะอีกอันหนึ่งก็คือมีซุ้มนะครับ ซุ้มครอบแก้วในลักษณะบางเล็กครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ สวยมากสวยจริงๆสวยสุดๆสวยเป็นที่หนึ่งของประเทศนะครับสวยเป็นที่หนึ่งของประเทศเลย ผมดูมาหลายๆคลิปไม่เคยเห็นพิมพ์พระฐานคู่องค์ไหนสวยเท่าองค์นี้เลย นะครับ ถ้ามีนะครับก็ ทักมาหน่อยบอกว่าดูคลิปไหนยังไงนะครับ คลิปนี้มาถึงท้ายคลิปนะครับผม ฝากนะครับเพื่อนๆให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการดำเนินการนำพระ สมเด็จดีๆนะครับองค์สวยๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม นะครับ พระแท้ครับพระแท้นะครับแท้ทันถึง นะครับสมเด็จพระยานโตแน่นอนครับพระสมเด็จ กุวัดกัลยาณมิตรนะครับผมเพียงแต่ว่าที่มาที่ไปขององค์พระนั้นนะถูก บดบังนะครับ ถูกเก็บงำครอบงำไว้โดยนะครับท่านเจ้าวาดองค์ที่มีปัญหาอยู่ นะครับองค์ที่มีปัญหาอยู่นะครับแต่ท่านก็ได้รับโทษไปแล้วนะครับทั้งจำนะครับทั้งโทษอาญาทั้ง เยอะแยะไปหมดเลยครับมีเป็น10 คดีเลยครับที่ รื้อทำลายวัตถุโบราณนะครับสถานต่างๆที่เป็นของโบราณอยู่ในวัดกัลยา นะครับ วัดกัลยา นะครับคลิปนี้มาถึงท้ายคลิปนะครับแอดมินก็ขอให้เพื่อนพี่ๆนะครับจงประสบแต่ความ สุขความเจริญโชคดีนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับคิดเงินให้ได้ทองคิด หวังสิ่งใดนะครับขอให้ได้ นะครับขอให้ปังๆครับผม ยังไงก็ขอ จบการบรรยายนะครับแต่เพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ